สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลเนย์มาร์ใกล้เต็มทีตกลงซบอัลฮิลาล เนย์มาร์กองหน้าเปแอสเชใกล้ที่จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอัลฮิลาลสโมสรซาอุดิอาระเบียได้แล้ว ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน เป็นที่เชื่อกันว่าเปแอสเชจะตอบรับข้อเสนอราคาสำหรับกองหน้ารายนี้ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าเขาควรจะออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ เนย์มาร์ก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของปารีสนะครับปีนี้ นอกจากนี้รายงานจาก RMC Sport ก็เปิดเผยว่ายักษ์ใหญ่ลีกเอิงต้องการค่าตัวเขา 90 ล้านยูโร ไม่รวมโบนัสสำหรับการปล่อยดาวเตะวัย 31 ปีออกไป ขณะเดียวกันเงื่อนไขส่วนตัวเนย์มาร์จะได้สัญญา 2 ปี ส่วนค่าเหนื่อยอยู่ปีละ 80 ล้านยูโร โดยอยู่กับเปแอสเชเขาได้เพียง 30 ล้านยูโรต่อปีนะครับ มันจะเป็นการยุติช่วงเวลาที่ผสมผสานกับทีมเมืองหลวงของฝรั่งเศส โดยกองหน้าบราซิเลียนย้ายออกจากบาร์เซโลนามาเปแอสเชเมื่อปี 2017 นะครับ และทำไปได้ถึง 118 ประตูจาก 173 นัดกับสโมสรนะครับ ส่วนใหญ่เนย์มาร์ก็อยู่กับอาการบาดเจ็บนะครับ